ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมสกู๊ปโหมโรงของคู่ระหว่าง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดกับทีมเจนฟูดสมุทรสงคราม เอฟ ซี กันก่อนนะครับ ก่อนที่ช่วงเย็นวันนี้ทั้งคู่จะเจอกันนะฮะ ผมจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไป ในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายนเมื่อปีที่แล้วนะครับ ที่สนามยามาฮ่าสเตเดียมณวันนั้นนะครับ เป็นการพบเจอกันในเลกแรกครับ ซึ่งมีสิ่งหนึ่งนะฮะ นี่ครับ พี่ยศนะครับ โค้ชพลชมชื่นนะครับ ในเลกแรกเมื่อปีที่แล้วนั้นคือกุนซือทีมปลาทูคะนองนั่นเองครับ เริ่มเกมขึ้นมาครับ ช่วงนาทีที่ ยี่สิบสาม นะครับ เป็นทีม เอส ซี จี สมุทรสงครามทักทายทีมกิเลนผยองก่อนฮะ แหมเหลี่ยมไม่ดีนะครับ หลักยืนไม่ดีฮะ ลูกนี้วันเล่ออกหลังไปไกลเลย แต่โอกาสขึ้นนำของทีมเมืองทองก็มาจากมิโลสลาฟทอสครับ ล็อกหลบหนึ่งจังหวะ พงพิพัฒน์คำนวณเข้าพรวดครับจังหวะนี้ สุราศรีอาจนะครับ ผู้ตัดสินที่ทำหน้าที่ในวันนั้นก็เป่าเป็นลูกโทษที่จุดโทษให้ทีมเมืองทองทันทีครับ มาดูภาพช้าครับ ทอสล็อกหลบมา โอ้โห พงพิพัฒน์กวาดขามิโลสลาฟทอสฮะจุดโทษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจังหวะนี้ และก็เป็นดาโนเซียก้านะครับ เพชรฆาต รับหน้าที่สังหารจุดโทษเข้าไปครับ แม่ ยิงผ่านมือปินโต้เข้าไปครับ สี่สิบ นาทีแรกนะครับ ทีมกิเลนผยองขึ้นนำทีม เอส ซี จี สมุทรสงครามไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ นี่ครึ่งหลังแล้วนะครับ วีรวุฒิกาเหยียมมีโอกาสลักไก่ยิง ปินโต super save ครับจังหวะนี้ เนี่ยฮะ โอ้โห บินปัด ออกหลังไม่ได้สวยงามครับ เช่นเดียวกันกับทางเมืองทองของเรานะครับ กวินก็มีโอกาสได้โชว์เช่นกันแต่จังหวะนี้ ลูกบอลกำลังจะฮุกเข้าประตูแล้วนะครับ แม่ เนี่ยดูการเซฟของกวินครับ โอ้โห ถอยหลังนิดหนึ่งฮะ แล้วก็บินปัดออกหลังไป ลูกมันกำลังจะฮุกเข้าประตูอยู่แล้วเชียวครับ ดัสกรทองเหลาแทงให้มิโลสลาฟทอส พยายามจะแปเล่นเสาสองครับ หลุด ออกหลังไปได้เสียวครับ แม่โอกาส สองศูนย์ มาถึงแล้วเชียวฮะ เนี่ยคริสเตียนคาฟูแย่งบอลมาได้ ลูกทะลักไปถึงดัสกรทองเหลาแทงทะลุช่องให้มิโลสลาฟทอสได้ยิงเน่งๆครับแม่แต่แกบรรจงแปเลือกเสาสองมากเกินไป อ่ะมาลุ้นจากลูกฟรีคิกกันต่อครับปิโต้ชกออกมาและเป็นทอสนี่แหละครับแก้ตัวอุ้ย สุดๆครับจังหวะนี้แก้ตัวได้สำเร็จครับโอ้โหวันเล่ระยะสามสิบกว่าหลาลูกมุดเบียดเสาเข้าไปสวยงามมากครับ โอ้โห เนี่ยถ้าพูดถึงซีซั่นที่แล้วลูกยิงลูกนี้น่าจะเป็นลูกยิงติดอันดับสวยหนึ่งในสามของสโมสรของเราอย่างแน่นอนครับเนี่ยปิโต้ชกออกมาฮะ และระยะไกลมากครับมิโลสลาทอนไม่จับเลยล่ะครับวิ่งมาวอลเล่เลยทันทีฮะเนี่ย ดูกันอีกครั้งครับ มาสวยมากๆครับลูกนี้จบเกมนะครับทีมกิเลนผยองเอาชนะทีมปลาทูคะนองสมุทรสงครามไปได้สองประตูต่อศูนย์เมื่อปีที่แล้วนะครับเย็นนี้รอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ